4 เคล็ดลับกับการเก็บเงินให้อยู่ 1. เก็บทำไม ทำอะไรที่มีเป้าหมายจะทำได้อย่างมีพลัง เหมือนกับการวิ่ง100 เมตร พอวิ่งไปถึง100 เมตรก็จะได้ทราบผลแพ้ชนะ แต่ถ้าวิ่งไปเรื่อยๆ ถามว่าจะวิ่งไปถึงไหนก็ตอบว่าไม่รู้ วิ่งไปเรื่อยๆกันแล้วกัน อย่างนี้มันบั่นทอนกำลังใจเหมือนกับวิ่งไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ต้องรู้ว่าเป้าหมายของการออมนั้นออมเพื่ออะไร ไว้เป็นทุนการศึกษาซ่อมแซมบ้านหรือเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน หรือไว้ใช้ซื้อเครื่องผลิตเงิน เช่นลงทุนในหุ้นอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าทำธุรกิจ จงมีเป้าหมายในการออม คนที่รู้ว่าทำเพื่ออะไร จะมีกำลังใจที่จะทำ แต่ถ้าทำแบบไร้เป้าหมายก็หมดแรงใจในการทำ 2. เก็บเท่าไหร่ การรู้ว่าเงินที่เรามีอยู่นั้นต้องใช้จ่ายประจำเท่าไหร่ เก็บออมได้เท่าไหร่ แล้วต้องใช้ส่วนตัวเพื่อการผ่อนคลายในชีวิตได้บ้างอีกสักเท่าไหร่ จะทำให้เรารู้สัดส่วนของการใช้จ่ายทั้งหมดได้ ถ้าไม่กำหนดว่าต้องออมเท่าไหร่ อาจจะทำให้วินัยการออมของเราเสียไปได้ เพราะบางเดือนอาจจะอยากใช้โดยไม่อยากออม การกำหนดให้แน่นอนและถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดจะทำให้การออมของเราสำเร็จได้ ฉะนั้นจงมีวินัย แรงบันดาลใจอาจทำให้เราอยากเก็บเงินให้ได้ แต่การมีวินัยจะทำให้เราเก็บได้สำเร็จ 3. เก็บก่อนใช้ บางคนบอกว่าจะให้เก็บเงินได้อย่างไร แค่จะใช้เนี่ยมันก็ไม่พออยู่แล้ว หรือที่ไม่พอใช้เพราะไม่เคยเก็บเงินหรือเปล่าครับ เพราะเก็บเงินจะเก็บเท่าไหร่ก็ได้ เก็บวันละ5 บาท 10 บาท หรือเก็บเศษสตางค์ที่เหลือกลับบ้านมาวันละ 2-3 บาทก็ถือว่าเป็นการเก็บออม และถ้าทำได้ประจำก็เท่ากับเป็นการสร้างนิสัยในการออม และอย่างที่ได้ผลก็คือการเก็บก่อนใช้จะหัก 5% 10% ของรายได้เข้าบัญชีเงินฝากประจำ หรือบางคนอาจจะนำไปซื้อหุ้นแบบ DCA คือทยอยซื้อหุ้นเป็นงวดงวดที่มีมูลค่าเท่าๆกัน โดยไม่สนใจราคาหุ้นณตอนนั้นก็ยังได้ ถือเป็นการออมในหุ้น วิธีนี้เราจะออมได้เพราะเป็นการออมก่อนที่จะใช้ เพราะถ้าเงินมีโอกาสได้ใช้ส่วนใหญ่จะไม่ได้ออม 4. เก็บแบบมีเงื่อนไข กลเม็ดเคล็ดลับในการเก็บเงินอีกอย่างหนึ่งถ้าทำได้ก็จะสนุกด้วย ก็คือการออมแบบมีเงื่อนไขครับ เช่นตั้งเงื่อนไขกับตัวเองว่าถ้าอยากจะซื้อของที่ตัวเองอยากได้เท่าไหร่ต้องเก็บเงินให้ได้เท่าๆกัน ซื้อของ 2,000 บาทก็ต้องเก็บออม 2,000 บาท หรืออาจจะกำหนดว่าถ้าน้ำหนักตัวเองขึ้นมา1 กิโลก็ต้องเก็บเงินให้ได้ 1,000 บาทเป็นต้น แต่ไม่ใช่อยากจะเก็บเงินให้ได้มากๆ ปล่อยน้ำหนักตัวขึ้นเอาขึ้นเอา อย่างนี้มันจะไม่ดีต่อสุขภาพ หรือถ้าตื่นสายต้องจ่าย 100 บาทใส่กระปุก ไปทำงานสายจ่าย 200 บาทอย่างนี้เป็นต้น วิธีนี้นอกจากจะมีโอกาสออมเงินได้แล้ว ยังเป็นการสร้างวินัยในการใช้ชีวิตอีกด้วย เงินน่ะตอนมีเหมือนจะไม่สำคัญ แต่มันโคตรสำคัญในวันที่เงินไม่มี